และตอนนี้เราอยู่ที่วัดมเหยงค์แล้วนะคะ แล้วก็จอดรถอยู่ แดดสถานสวงสุดๆไปเลยบ่าย 2 โมงกว่ากับบ่าย 3คือเข้ามาคือเห็นความอลังการของโบราณสถานต่างๆเนาะไม่รู้เลยว่าเขาไปเดินกันตรงไหนอะเพราะว่ากว้างสุดลูกหูลูกตาสุดๆอะนี่คือบริเวณลานจอดรถนะคะ ไม่ต้องกลัวไม่มีที่จอดกว้างมากตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไปหาทางเข้านะคะป่ะนี่ขนาดเรามีร่มนะ เรายังแสบไปถึงซวง ส่วนประวัติของที่นี่เดี๋ยวเราไปให้เจอวัดก่อน เดี๋ยวเล่าให้ฟังค่ะ อ๋อ ใช่ใช่เพราะว่าที่นี่เป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมด้วยค่ะ คนที่มาถือศีลแปดเนาะเขาก็จะมีสถานปฏิบัติธรรมอยู่ข้างใน น่าจะเป็นโซนข้างในนู้นแหละ แต่ว่าถ้าเป็นโบราณสถานอยู่ทางโน้น
จะอยู่ตรงนี้ใช่ค่ะ50 เมตรค่ะ
โอเคค่ะ
ใช้ชื่อเดียวกันคือวัดมเหยง
อ๋อ เดี๋ยวหนูมาลุ้นนะคะ หนูไปเที่ยวก่อน ขอบคุณค่ะ พี่ <laughs> ที่นี่น่ารักมาก เดี๋ยวเรากลับมาเสี่ยงโชค ก็คือพี่บอกเราเลยว่ามี2โซนเมื่อกี้ที่เราหันไปทางนี้ใช่ไหมก็คือโซนปฏิบัติธรรมเพราะว่าเขาเป็นสถานปฏิบัติธรรมด้วยนะคะ แล้วก็โซนข้างหน้าที่เราจะเดินไปก็คือเป็นในส่วนของโบราณสถานกรมศิลปากรนะคะ ให้เธอกางเกงใส่ชิวๆนี่เขาก็จะมีเงินก็คือใส่ตะกร้าได้เลย20 บาท ทุกคนให้หยิบไปอย่าลืมจ่ายตังค์เขาด้วยนะ เนี่ยเราไม่ได้เป็นเซียนแถวนี้เราจอดรถซะไกลเลย จริงๆอะขับรถมาจอดด้านหน้านี้ได้เลยนะชาวไทย10 บาท
ชาวไทยคนละ10 บาทค่ะ เข้าไหมคะ
เข้าค่ะเดี๋ยวรอเดินมาครบก่อนแบบนึงมี5 คน นี่ก็คือเดี๋ยวเราเข้าไป คนไทย10 บาทต่างชาติ50เรามีทั้งหมด5 คนนะคะ รับเฉพาะเงินสดพกเงินสดกันมาด้วยนะคะ พี่เขาบอกว่าเดี๋ยวพี่เขาจะรีบไปวัดชัยละ
ขอพร
หนูจะถูกไหมล่ะ เดี๋ยวหนูไปขอก่อนนะ
พ่อเห็นเขามาแก้บนหลายคนนะแล้วไม่รู้เขาบนอะไรบ้าง
อ๋อไป มาเดี๋ยวเราเข้าไปไหว้พระกันค่ะ ที่นี่นะ เปิดทุกวัน 8:30 ถึง 4:30 นะคะ ดูเวลาทำการกันด้วยนะ เวลามา โอ้ my god เดี๋ยวหันกล้องให้ดู โห โห ดีอะ feel เดินตรงนี้ดีมากเลยอะขนลุกเลยก็ไม่รู้ เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนนะ ถ้าพูดถึงประวัติของที่นี่ย่ารู้ไหมว่าเป็นยังไงบ้าง
ไม่รู้
เอ้า ที่นี่นะคะก็ไม่ได้ระบุแน่ชัดนะว่าสร้างขึ้นที่ปีอะไร เพราะว่าพงศาวดารแต่ละฉบับไม่เหมือนกัน บางทีอาจจะเป็นพศ 1981 นะคะที่คาดการว่าแล้วก็จริงๆอ่ะที่นี่นะคะวัดมเหยงเนี่ยชื่อเดิมอ่ะคือวัดมหิยังแล้วเหมือนกับเปลี่ยนหรือแปลหรืออะไรสักอย่างก็คือกลายมาเป็นวัดมเหยงนะคะ ที่นี่เนี่ยหลักๆเนี่ยก็คือจะเป็นเจดีย์ทรงระฆังนะคะระฆังคว่ำเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันว่าอยู่ที่จุดไหนนะคะแต่หลักๆเลยเนี่ยค่ะคือที่เนี่ยสร้างขึ้นโดยพระเจ้ากัลยาณีที่เป็นพระมเหสีของพระธรรมราชาที่8นะเป็นองค์ที่8ที่เป็นกษัตริย์ของอโยธยาเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันว่าอลังการแค่ไหนแต่จริงๆอ่ะคำว่ามเหยงเนี่ยหรือมหิยังอ่ะก็คือแปลว่าภูเขาซึ่งวัดนี้นะคะอยู่บนเนินสูงเหมือนภูเขาแหละก็เลยชื่อนี้นะคะส่วนอื่นๆนะที่ได้ค้นพบหรือได้เขาเรียกว่าอะไรนะบูรณะก็มีการบูรณะด้วยนะคะเมื่อปีพ.ศ. 2252 นะคะแล้วก็ได้ขึ้นทะเบียนกับกรมศิลป์ด้วยตอนพ.ศ. 2400 กว่าๆค่ะ สวยมากนะโหใบเสมาเป็นหินเหรอเสมาคู่ใช่ไหมโอ้ my god แล้วก็ด้านหลังนะคะที่เราเห็นนะก็คือจะเป็นเจดีย์ทรงระฆังคว่ำที่มินบอกนะคะโหสวยมากอลังการสุดๆเดี๋ยวเราเดินเข้าไปด้านในกันดีกว่าค่ะ ทางที่เราเข้ามาเมื่อกี้เหมือนจะไม่ใช่ด้านหน้าของวัดนะเพราะว่าเข้ามาปุ๊บแล้วเหมือนเนี่ยค่ะคือด้านหน้าของวัดก็คือที่เราอยู่ข้างในเมื่อกี้ก็คือเหมือนเป็นอุโบสถใช่ไหมแล้วก็ตามประวัติศาสตร์เนี่ยก็คือเหมือนอุโบสถหลังเนี่ยที่ใหญ่มากเลยนะเหมือนสร้างทับอาคารหลังเก่าลงไปอีกนะคะตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนต้นอ่ะก็ประมาณนี้แต่บอกเลยว่ายิ่งใหญ่มากแล้วจะให้หันหลังกลับไปดูที่มินพูดถึงตอนแรกนะคะนี่เจดีย์ทรงระฆังนะคะที่มีช้าง80เชือกนะแต่ก็ดูออกว่าผ่านการทรุดโทรมหรือต่างๆพอสมควรนะคะเจดีย์นี้นะคะถ้าจะเห็นก็คือเหมือนปลายของเจดีย์ได้หักโค่นลงมาตรงนี้ด้วยนะที่ แอ่งแม้งเขาเรียกว่าอะไรอะที่นอนอยู่ข้างล่างนะคะ ซึ่งนั่นแหละอย่างที่มินบอกว่าที่มีช้างล้อมแบบนี้นะคะก็เหมือนกับเจดีย์ที่สุโขทัยที่เป็นเจดีย์ช้างล้อมแต่ว่าเนี่ยเจดีย์ทุกอันหรือว่าโบสถ์ทุกหลังนะคะคือลักษณะอิฐเป็นคลื่นอ่ะคือมันผ่านการทรุดโทรมต่างๆลงไปเยอะมากนะคะแต่ก็นั่นแหละเขาก็ได้มีการบูรณะซ่อมแซมมาแล้วก็ถือว่าไม่ถ้านับมาถึงเวลานี้ก็ถือว่าค่อนข้างจะสมบูรณ์นะเพราะยังมีความอลังการมากๆเลยขนาดบูรณะไปเมื่อปี 2252 ใช่ไหม แล้วก็กรมศิลป์เนี่ยได้ขึ้นเป็นโบราณสถานแห่งชาติด้วยนะคะตอนพ.ศ. 2428 ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับวัดมเหยงร่มรื่นมากนึกไม่ออกเลยว่าถ้านั่ง time machine กลับไปเนี่ยตอนนั้นแบบสมัยอยุธยาจะยิ่งใหญ่อลังการแค่ไหนพอเคยไปที่ลพบุรีใช่ไหมไปพระราชวังอะค่ะคือก็จะมีความรู้สึกแบบนี้ว่าใหญ่มากแล้วไม่รู้ว่าณปัจจุบันตอนนั้นน่ะมีความอลังการขนาดไหนป่ะเดี๋ยววันนี้เราจะไปไหนกันต่อเดี๋ยวตามไปดูกันค่ะ และที่เราเข้ามาที่มินบอกว่าสวยมากเลยนะก็คือเรียกว่าฉนวนนะคะเป็นทางเดินที่มีกำแพงเมื่อกี้ที่เราเข้ามาเมื่อกี้ เป็นทางเดินของใครนะคะ
พระนเรศวร
เขาบอกว่าเป็นทางเดินของพระมหากษัตริย์และเจ้านายชั้นสูงก็คือเดินผ่านตรงนั้นทางออกมาจะเจอร้านนี้ชื่อไหนทำเสียงใหม่ดิ
ชื่นใจ
<laughs> ไอ้ย่าลองกินส้มนี่เราจะได้รู้ว่าพูดยังไง
ว่าชิว
อ่ะให้ชิมก่อนชิมสิ
อืม ชื่นใจ
โอเคมาแวะได้นะคะตรงนี้ก่อนจะกลับก่อนจะเดินทางกลับไปถึง ลานจอดรถของเรา เดี๋ยวเราจะต้องไปแวะเสี่ยงโชคก่อนคุณพี่เมื่อกี้ที่เขาแนะนำเราอย่างดี
โชว์ดิโชว์ดิไอ้ยะ เสียงวะ โชว์
ทำไมเสี่ยงไวยังอะกินน้ำส้มแบบสดชื่นแล้วแต่น้ำส้มอร่อยจริงๆนะคะก็ใครมาวัดมเหยงลองแวะดูนะชื่อร้านชื่นใจแม่ค้าน่ารักอ่ะเราบอกพี่คนสวยที่ขายลอตเตอรี่ตรงโน้นแล้วเดี๋ยวเราลองไปดูกันว่าเราจะเอาเลขอะไรดีสรุปก็คือไม่ได้ออกจากวัดสักทีก่อนมาหนูไม่ได้เลขแต่หนูเอาเลขไหนดีล่ะทีนี้